เชิญฮะ
มีคดีกรรโชกทรัพย์นะครับเกิดขึ้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขามาร้องเรียนกับสื่อพร้อมกับภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณนงนุชสุขกรนะครับเป็นเจ้าของร้านกาแฟ Today Coffee สาขา 4 แยกเกษมพลแล้วก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจจำหน่ายตะข่ายพลูตาหลวงรีไซเคิลนี่นะฮะ
อืม
เขานำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูอย่างที่เห็นในภาพนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับบอกว่าถูกชายฉกรรจ์ 4-5 คนอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในเขตเมืองพัทยาทำทีเข้ามานั่งดื่มกาแฟภายในร้านนะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าให้เรียกแรงงานต่างด้าวทั้งหมด 12 คน
อืม
ที่กำลังทำงานอยู่ภายในโรงงานทำตะข่ายบอกออกมาให้หมดเอาแรงงานต่างด้าวออกมาให้หมดตอนนั้นเธอก็ตกใจ
ครับ
เธอกับสามีสามีก็อายุมากนะฮะก็ตกใจ แล้วก็สอบถามทำไมต้องเรียกมานะฮะชายฉกรรจ์กลุ่มนี้บอกว่าจะจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวแล้วทำไมต้องจับเพราะว่าเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจะจับ ฉะนั้นต้องจ่ายเงินค่าหัวคนละ 1,500 นะฮะ 1,500 บาทบอกว่าจะเอาเงินค่าหัวของแรงงานต่างด้าวพวกนี้ไปให้กับเจ้านาย ด้วยความที่เธอเองก็กลัวว่าจะถูกจับดำเนินคดีนะฮะก็ยอมจ่ายเงินไป แต่ต่อรองทั้งหมดเหลือ 15,000 บาทแล้วยังไม่พอทุกวันที่ 7 ของทุกเดือนจะมาเก็บอีกเดือนละ 5,000 บาทนี่นะฮะล่าสุดก็คือ 7 กุมภาพันธ์ย้อนกลับมาเก็บเงิน 5,000 บาทแต่เขาก็ต่อรองเหลือแค่ 3,000 บาทนะครับเขาเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยนะครับเพราะถือว่าเป็นความไม่ยุติธรรม แล้วก็ไม่อยากให้ผู้ประกอบการรายอื่นๆเนี่ยนะฮะ ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ พวกนี้นะครับที่หากินกันแบบนี้แล้วก็อยากจะให้ทางตำรวจนั้นช่วยติดตามคนกลุ่มนี้ด้วย
ครับ เออ
อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในเขตเมืองพัทยานะครับ
อืม
ครับ
เห็นนะฮะแล้วก็ไปกรรโชกทรัพย์เขา
แต่ว่าเจ้าของร้านเองก็ต้องพาแรงงานต่างด้าวเนี่ยไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องด้วยนะ
ใช่
เออ
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะโดนแบบนี้อีกนะ
มันก็จะเป็นช่องว่างแบบนี้ให้คนเขารีดไถได้
ใช่ครับ ครับ
แล้วพวกนั้นเป็นใครใช่ไหมสี่คนนั้นเป็นใคร
แล้วก็ยังไม่รู้
ใช่ อันนี้ก็แอบอ้าง
นี่นะฮะ
นะฮะ
สี่คนนั้นเป็นใคร
เป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือก็พวกที่มาอ้างเฉยๆ
นั่นน่ะสิฮะ
อืมยิ่งถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงเนี่ยอันนี้เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะ
โอ้โห
โดนหนักเลยนะฮะ
โอ้ระยะหลังคลิปแบบนี้มีเยอะมากนะ
ครับ
ดีแล้วฮะ มีใครมีคลิปอะไรเนี่ยส่งมาเลย
ใช่ครับ
ส่งมาที่ Facebook ของทางรายการก็ได้นะฮะ
ครับ
เอาไปแปะไว้นะฮะ
เวลาแปะแล้วก็ให้รายละเอียดเยอะหน่อยก็ดีนะฮะเพราะบางคนเนี่ยเวลาเอาคลิปไปแปะเนี่ย
ฮะ
ให้รายละเอียดมาแค่บรรทัด2บรรทัด
น้อยไป
ก็ไม่รู้ที่มาที่ไป
คุณบรรจงมีอะไร
เอาวันนี้ ที่หน้ารัฐสภานะครับมีกลุ่มนิสิตนักศึกษาของม.เกษตรเนี่ยเขาไปรวมตัวกันประมาณ50คนไปประท้วงการนำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกนอกระบบนะฮะกลุ่มนี้นำโดยนายนิพิฏฐ์พลคำยศ นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ของม.เกษตรนะครับ แล้วก็ไปยื่นหนังสือต่อคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับคนที่ออกมารับหนังสือคือคุณวัฒนาเส้งไพเราะนะครับโฆษกของประธานสภาแล้วเนี่ยฮะ ภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับอันนี้ก็
อุ้ย
ค่อนข้างที่จะ ได้รับความสนใจจากคนที่ผ่านไปมา
อืม
เนี่ยฮะ
แก้ผ้าเลย
แก้ผ้าเลยเหลือแต่กางเกงในแล้วก็เอาป้ายข้อความเนี่ยมาพันเอาไว้เป็นข้อความที่บอกว่า ต้องการที่จะให้เลื่อนการพิจารณาร่างพรบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกไป เพราะ ขาดการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นนิสิตคณาจารย์พนักงานในมหาวิทยาลัยรวมทั้งประชาชนทั่วไป ร่างขึ้นโดยกลุ่มบุคคลหนึ่งซึ่งได้รับประโยชน์จากร่างพรบนี้ขาดความชอบธรรม มีปัญหานะฮะกระบวนการร่างที่ผ่านมาเนี่ยประชาคมมหาวิทยาลัยไม่ได้รับรู้ข้อมูลที่แท้จริงไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีการประชาพิจารณ์ที่แท้จริง ดังนั้นก็เลยขอให้มีการเลื่อนการพิจารณาออกไปก่อน เนี่ย
อืมข้างในนี่เป็นเกงขาสั้นอยู่ใช่ไหมยังมีเกงขาสั้น
ใช่เป็นเกงขาสั้นคล้ายๆกางเกงบ็อกเซอร์
อืม
แล้วก็ เปลือยท่อนบน
อืมอืม
มี ภารกิจของท่านนายกสักเล็กน้อยนะครับวันนี้นายกยิ่งลักษณ์ไป
ครับ
ปฏิบัติราชการที่อำเภอแม่สาย
ครับ
จังหวัดเชียงรายนะครับไปเข้าฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดนที่นั่นนะครับโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจการค้าด่านพรมแดนไทยพม่าตรงสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่2ตำบลแม่สายนะครับก็ไปเยี่ยมชมพรมแดนแล้วตรงสะพานมิตรภาพข้ามลำน้ำสายแห่งที่1ก็มีประชาชนไปต้อนรับเป็นหมื่นเลยนะครับแต่ประชาชนที่ไปต้อนรับเป็นหมื่นนั้นก็มีที่ให้ดอกกุหลาบนะฮะมากมีที่ไปยื่นหนังสือร้องเรียนเยอะนะครับอย่างเช่นมวลชนที่ไปยื่นหนังสือร้องเรียน
อืม
จากชุมชนเกาะทรายเขตหมู่2หมู่7และหมู่10อำเภอแม่สายซึ่งอยู่บริเวณฝั่งขวาของสะพานมิตรภาพแห่งที่1และเป็นชุมชนหนาแน่นหน้าด่านพรมแดนแต่กลับไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆนะครับมีกลุ่มชาวไทยลื้อที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนำโดยคุณเอกราชลือชานายกสมาคมไทยลื้อยื่นหนังสือเพื่อขอให้นายกช่วยเรื่องสัญชาติเพราะมีชาวไทยลื้อที่ยังไม่ได้รับทั้งจังหวัดเนี่ยเป็นพันคนนะฮะ
ครับ
มีกลุ่มอัตรา ครูอัตราจ้างนำโดยคุณมารุตนะครับก็นำมวลชนไปยื่นหนังสือขอให้ช่วยเหลือบรรจุครูอัตราจ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือข้าราชการนะครับเพราะเคยไปยื่นหนังสือทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วกลับไม่ได้รับการเหลียวแลเลยนะครับที่ดุเดือดก็คงจะเป็นพื้นที่ที่ มีผู้ชุมนุมจากเกาะทรายนะฮะมีประมาณ100 คนเนี่ยเขาใช้โทรโข่งกระจายเสียงขึ้นป้ายเรียกร้องแล้วก็ป้ายนั้นค่อนข้างจะ ระบุถึงกระทรวงมหาดไทยในทางลบหลายอย่างเช่นกระทรวงมหาดไทยไร้ซึ่งคุณธรรมกระทรวงมหาดไทยกลั่นแกล้งประชาชนกระทรวงมหาดไทยไร้ซึ่งธรรมาภิบาลข้าราชการของแผ่นดินหรือของใครกระทรวงมหาดไทยยุคเผด็จการโอ้โหเยอะมาก
อืม
นี่ฮะนี่ฮะ
นี่ไปจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ฮะก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปสอบถามและคล้ายๆกับเขาแบบเอาป้ายลงได้ไหมแบบแหมนายกมาเนี่ยแบบ
ครับ
แต่ว่าทางแกนนำผู้ชุมนุมก็ยืนยันเป็นสิทธิ์
เออ
ที่จะใช้โทรโข่งนะแล้วก็ชูป้ายนะชูป้ายและใช้โทรโข่งด้วยนะฮะและที่สำคัญคนเดินตามนายกก็คือจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะท่านนายกก็
ครับ อืม
รับเรื่องเอาไว้ด้วยท่าทีที่ไม่ค่อยสบายใจนักนะฮะเพราะว่าแหมเจอแต่ดอกกุหลาบมาตลอดเลยมาเจอแบบนี้ด้วย
ครับ
เจอของแข็งเลยนะฮะ
ครับ
นี่ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เออ ไม่น่าเชื่อนะปกติเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยส่วนใหญ่จะมีป้ายต้อนรับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ใช่
โอ้โห
ถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆเขาไม่มา
ครับ
นะเขาไม่ทำแบบนี้นะ
ใช่ใช่ต้องคิดแบบนี้นะฮะ
และถ้าเกิดเขาไม่เจอเขาไม่จมอยู่กับปัญหานี้มาหลายๆปีเนี่ยเขาก็ไม่มา
อืม
แต่นี่เขาพยายามดิ้นรนไปยื่นหนังสือมาหลายปีแล้วเนี่ยนะเขาไม่มีความชัดเจนในเรื่องเอกสารสิทธิ์
ครับ
นะฮะเขาก็มาร้องต่อนายกนะฮะ
อืม
เราพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ